สวัสดีค่ะดูเลยทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ แล้วนี้นะคะพยมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้ากล่อง Yu-Gi-Oh! The CHRONICLES DECK เซเรจุสึโนะสึไคเทะนั่นเองค่ะ เย่ หลังจากรอบที่แล้วนะคะ เปิดตัวมาได้ The CHRONICLES DECK ทีม Dragma นะคะ รอบนี้เนี่ยโคนามิเขาก็เขียนสินค้ากล่องทีมใหม่มาอีกแล้วค่ะ กับทีมที่น่าจะเป็น waifu ของหลายๆคนนะคะ กับทีม Charmer นั่นเองค่ะ โดยความพิเศษของเจ้ากล่องนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีการ์ดยูกิที่เป็น art จากในแอนิเมชันมาเป็น art พิเศษที่ลงในกล่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ คือลายเส้นแอนิเมชันเขาเนี่ยก็จะเป็นตามในหน้าการ์ดนี้เลยเนาะนี่หน้ากล่องนี้เลย สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่มีทั้ง น้องเอเรียนะคะ น้องวินอาอุส แล้วก็ฮีตะนั่นเองเนาะใครที่เป็นแฟนคลับสาวๆเนี่ยคือไม่ควรพลาดกล่องนี้เลยค่ะ ซึ่งท่านเพื่อนท่านไหนนะคะกำลังมองหาทีม deck พร้อมเล่น ซื้อ 1 กล่องจบพร้อมจัด deck จริงไปลงแข่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจับจองเจ้ากล่อง The CHRONICLES DECK กันได้ที่ร้าน Modern Card เลยค่ะ โดยร้าน Modern Card นะคะเขาก็จะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายการ์ดยูกิโอที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเลยค่ะ สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะมกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูแป๊บนึงเนาะ ก็คือเป็นบริษัทคิดแอนคิดนะคะนี่ผู้นำเข้าจำหน่ายเนาะโอเคคำเตือนไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ทางร้าน Modern Card เองเนี่ยเขาก็จะจำหน่ายการ์ดยูกิโอมาอย่างยาวนานมากนะคะ ก็คือขอเพื่อนเนี่ยไว้ใจได้เลยว่า ถ้าต้องการจะซื้อการ์ดยูกิโอจัด deck ต่างๆ ซื้อกล่องเป็น booster หรือว่าสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับยูกิโอนะคะ มาที่ร้าน Modern Card เนี่ยครบจบแน่นอนค่ะ ซึ่งสำหรับเพื่อนท่านไหนที่สะดวกมาหากันนะคะ ร้าน Modern Card เนี่ยก็จะตั้งที่สะพานเหล็กตึกออยวันชั้น 4 นั่นเองค่ะ ก็คืออยู่ตรงข้ามเมกาพลาซ่าเนาะ แต่ว่าท่านเพื่อนเนี่ยไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านเองเนี่ยก็มีบริการสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งสินค้าทางไปรษณีย์เช่นกันค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกวิธีการสั่งซื้อสินค้าจากร้าน Modern Card กันได้ตามสะดวกเลยนะคะ ยังไงพยงก็อยากจะฝากร้าน Modern Card ให้เป็นร้านที่อยู่ในใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ มาสนับสนุนการ์ดแท้ให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์จากร้าน Modern Card กันค่ะ เปิดมาข้างในกล่องนะคะ นี่เราก็จะเจอของเหล่านี้เลยโอเค ข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้วบอแบแล้วโอเคไปงั้นเราตั้งกล่องตรงนี้คนจะได้รู้ว่าเราเปิดอะไรนะ ถึงแม้ว่า <laughs> เราจะมี ปกคลิปเขียนไว้แล้วก็ตามว่าเราเปิด deck อะไรนะ แต่ว่านี่เราต้องตั้งกล่องไว้ด้วยเพื่อเป็นสิริมงคล โอเค นี่เลยเปิดมาข้างในกล่องเราก็จะมีทั้งหมด 2 อย่างนะคะ นั่นก็คือตัว deck ของเรานะคะ แล้วก็นี่playmat นั่นเองโอ้โหหลังจากที่ โคนามิเขาประหยัดงบไม่แถม playmat ไม่รู้มาตั้งแต่ SD ไหนนะคะ รอบนี้มันกลับมาแล้วค่ะ รอบที่แล้วที่ตอนทีมดรักมาเขาก็มีให้เนาะนี่ลาย playmat สวยมาก โอ้โห <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี้คือจะเป็นวิธีการเล่นทีม Charmer ที่มาในกล่องนี้นั่นเองเนาะใครที่แอบใส่ปุ่นออกก็สามารถไปศึกษาวิธีการเล่นได้นะคะ และนี่แอนิเมชันน่ารักมาก โอ้โห น้องๆ และนี่ก็คือลาย playmat ที่แท้จริงของเขานะคะ นี่โอ้โห น่ารักมาก และภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นี่ก็คือเป็น art ใหม่ของ Charmer นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ซึ่งจะเป็น art ที่ปรากฏอยู่ในการ์ดที่เราจะได้กันนั่นเองเนาะนี่ น่ารักอะคือพยมชอบสาวๆ Charmer มากต้องบอกว่าตัวที่พยมชอบที่สุดนะโอ้โหมันเลือกยากมากเลยอะคือ ชอบเอเรีย นี่ อุ้ยโหหลุดมือเลยนี่น้องเอเรียนั่นเองโอ้โหน่ารักที่สุดเลยนะคะ ก็โอเคข้างในกล่องThe Chronicles Deck เนี่ยในฐานะที่มันเป็น deck สำเร็จรูปพร้อมเล่นคล้ายๆกับพวก Structure Deck เนาะคือเพื่อนๆซื้อเจ้ากล่องนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตัว Main Deck มาให้แบบนี้ ให้เล่นแบบภายในกล่องเลยแล้วคือเราไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มและคือเขาจะมีแบบตัว Main Deck มี Extra Deck อะไรเงี้ยให้เราได้เล่นเลยเนาะก็เผื่อใครที่แบบว่ามีงบจำกัดอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อเจ้ากล่องนี้ไปพร้อมเล่นได้เลยเนาะแล้วก็นี่การ์ดเขาเนี่ยก็จะซีลมาในเขาเรียกว่าซีลมาในพลาสติกอย่างดีเลย แกะมาปุ๊บโอ้โหนะ <laughs> แกะยากนิดนึงนะโอเคนี่ การ์ดของเราเนี่ยรับการปกป้องอย่างดีนะคะ จากซีลพลาสติกอันหนาแน่นนี้ <laughs> โอเคค่ะนี่น่ารักมากๆ เจอกับน้องเอเรียเลยเนาะแต่น้องเอเรียนี่อาจจะแอบหน้าแบบหน้าบึ้งนิดนึงนะ <laughs> โอเคค่ะ เขาเรียกว่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้พี่โยมเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะรีวิวเดี๋ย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 ว เดี๋ยวนะโอเคโอเคนะขอนิดนึงนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> Prismatic ใช่ไหม จะได้ Prismatic ใช่ไหม คือโอเคจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะคล้ายๆ Structure Deck เนาะที่เราจะมีแถม Playmat มีแถมMain Deck มาให้ทุกคนจะได้เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่มันจะแตกต่างกันเลยเนี่ยก็คือ การสุ่ม Secret หรือ Prismatic มันจะต่างกันซึ่งบางกล่องอาจจะได้ Prismatic บางกล่องจะได้ Secret เนาะซึ่งรอบนี้พยมได้ Prismatic ตื่นเต้นนะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดมาใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าเนาะอะแต่งั้นเรามาดู main deck ของเราก่อนดีกว่า ซึ่ง main deck เนี่ย ถ้านอกจากตัว secret เนี่ยเราก็จะได้มันเหมือนกันหมดเนาะ โอเค มาถึงใบแรกเราก็จะเจอน้องเอเรียเลย ซึ่งนี่นี่สาวๆ ทั้ง 4 คนอ่ะ นี่ที่เขาเรียกมาให้เลยนี่ตรงนี้ นี่เขาเรียกว่าเป็นสาวๆร่างโตนะ คือ <laughs> พอพูดถึงร่างโตนี่คือไม่ใช่โตแบบว่าแบบเป็นไปด้วยรัก แต่จะขี้หึงเกินไป โอ้โห นี่อยากร้องเพลงไงอยากร้องเพลงพี่โตโอ้โห <laughs> นั่นเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะ นี่สาวๆร่างโตนี่น้องเอเรียโอ้โห โตมากับน้องๆเนาะนี่ น้องฮีตา แล้วก็นี่น้องวิน แล้วสุดท้ายน้องอาอูสนั่นเอง โอ้โห น่ารักมากๆเลย คือหลักๆแล้วเนี่ยน้องๆก็จะเล่นกันเองก็ได้ หรือจะเอาไปใส่ในทีม deck อื่นก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าทีม deck อื่นๆเนี่ยก็อาจจะขอว่าให้มีท่าที่ตรงกับน้องเขานิดนึงเนาะ <laughs> มันจะได้เล่นด้วยกันได้ นี่ น่ารักมากเลยทั้งสี่สาวอ่ะ และสาวๆ Charmer เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น สัตว์ประจำกายของน้องๆแล้วกันเนาะ ซึ่งนี่น้องเขาก็จะมีสัตว์ประจำกายทั้งหมด4ตัวเลย นี่กิกะไบต์มี อินาริ มีรันริว แล้วก็เดมอนอีเตอร์นั่นเองนี่4ตัว แต่ว่า4ตัวนี้มันจะเป็น4ตัวที่เขาเรียกว่าเป็นร่างอัปเกรดขึ้นมาแล้ว อาจจะต้องมีร่างนอนๆนิดนึง ซึ่งนี่ก็จะเป็นร่างนอน <laughs> ไม่ใช่ร่างน้องๆอันนี้เป็นร่างที่โตขึ้นมาอีก <laughs> step หนึ่งเนาะ <laughs> โอเค เป็นร่างน้องๆพร้อมบวกแล้วนั่นเองเนาะ ซึ่ง น้องๆเนี่ยหลักๆเขาก็จะเอาไว้เล่นกับมอนที่มีธาตุตรงกับตัวน้องเองนี่แหละ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ในการหาเวทกับดัก Charmer จากใน deck เนี่ยมาขึ้นมือได้ประมาณนั้นเนาะนี่ เป็นแบบนี้เลย เท่มากๆเลย นี่ดูวิวัฒนาการเขานี่นี่นี่ให้ดูวิวัฒนาการ นี่เสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่ แล้วก็เป็นอย่างนี้ โอ้ลันลิวเท่ว่ะ <laughs> ลันลิวมันเป็นมังกรหรือเป็นอะไรอะ เป็นจริงๆเป็นมังกรแหละโอเค เท่เท่ดีค่ะ เราก็จะเข้าสู่ช่วง monster ที่ไม่ได้ติดชื่อทีม Charmer แล้วกันเนาะ มาที่ใบนี้เลยเนาะ ก็เป็นเทนโกคุโนโอเนาะ ก็คือเอาไว้เซตเวทกับดักได้จากใน deck ประมาณนั้น อันนี้เป็นแก๊งทีมโฮรุสเนาะพยายามจะไม่ผิดเขามีให้มา 3-4 ใบนะ ใช่มีให้มา 4 ใบตามนี้เลยนี่ เท่มากๆเลย ซึ่งทีมโฮรุสเนี่ยเขาก็จะเอาไว้เล่นกับพวกหีบราชาเนาะพี่ยมเข้าใจว่าเดี๋ยวหีบราชาอะไรพวกนี้แต่เขาก็น่าจะเป็นการ์ดเวทที่แถมมาให้ในกล่องนี้เหมือนกันแหละโอเค ประมาณนี้ 4 ใบเท่ๆไปเลย แล้วก็โอเคค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องแฟรี่เทลคางูยะเนาะก็เอาไว้หามอนจอมเวทได้ก็คือหาสาวๆ Charmer ได้เนาะสาวเป็นเวทเป็นจอมเวทกันหมดแล้วก็นี้เป็น spellbook เป็นตัวบาเทลเนาะก็เขาเรียกว่าไงดีเอฟเฟกต์เนาะเนี่ยเขาจะเอาไว้หาพวกการ์ด spellbook เนาะซึ่งเดี๋ยวน่าจะมี spellbook แถมมาให้อยู่แล้ว โอเคจบในส่วนของ monster กันไปเนาะก็สู่ช่วงการ์ดเวทกันนะจ๊ะ มาถึงเจอสีสาวต้อนรับนี่น่ารักมากๆเลย ซึ่งจริงๆใบนี้ก็ดีเนาะคือเอาไปเพิ่มพลังโจมตีให้มอนของเราได้ แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นถ้าเราคุมมอนที่มีธาตุแตกต่างกันในสนามเนาะซึ่ง Charmer ในสาวๆเขาก็จะมีทั้งหมด4ธาตุเนาะแต่ว่าถ้านับไปตัวผู้ชายด้วยก็จะมีแบบธาตุมืดอะไรอย่างงี้ด้วย ก็จะมีธาตุเพิ่มมากขึ้นก็โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น เวท spellbook ที่เอาไว้หาของ <laughs> ประมาณนั้นก็คือมันจะเป็น loop ประมาณว่าสมมติเราใช้บาเทลหาของปุ๊บเราก็จะ search ใบนี้แล้วก็ search ใบนี้มาหาของใบอื่นต่อนั่นเองเนาะซึ่งใช่ใบถัดมาเนี่ย <laughs> มันก็จะเป็น spellbook ที่เรามักจะหากันก็คือเขาเรียกไงดีใบนี้มันมักจะเป็นหนึ่งในใบที่เราเนี่ยจะเอาไว้หากันเพราะว่าใบนี้มันสามารถเอาไว้จั่ว2ได้ <laughs> ซึ่งการที่มันเป็น step ว่าเป็นบาเทลเป็นใบนี้แล้วก็จั่วใบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น step ที่ทำให้โดนอุระเนี่ยขัดได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ์ดฟิวชั่นมอนจอมเวทเนาะประมาณนั้นวิ Dark Ruler มาให้ใบนี้ก็เก่งเหมือนกันเนาะนี่คนนิยมใส่เป็น side deck อะไรอย่างงี้Sun and Moon โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าปล่อยปรับ position บอล นี่ไงที่เป็น เขาเรียกว่าไงหีบพระราชาเอาไว้เล่นกับทีมโฮรุสนั่นเองเนาะ โอเค เข้าสู่ช่วงการ์ดกับดักกันนะคะ นี่ต้อนรับด้วยสี่สาวรวมพลังกันอีกแล้วนะคะ นี่โอ้โห ใบนี้เนี่ยเขาเอาไว้เหมือนสเปรย์มอนซ้อมเวทแหละประมาณนั้นเนาะ แต่ก็นอกจากจะมีสาวๆพร้อมต่อยแล้วนะคะ ก็จะมี สี่สัตว์ข้างกายนะคะ มาพร้อมต่อยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ใบนี้นะคะก็คืออาซูรุนเนาะก็จะเป็นเหมือนการ์ดกับดัก monster นั่นเองโอเค แล้วก็นี้เป็น Quintet Magician เนาะโอเคเท่ดีค่ะแป๊บนึงนะมันใกล้ถึงยัง อีกแป๊บนึงต้องเปิดอีกใบสองใบใช่ป่ะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นแวมไพร์เฮ้ยทำไมแวมไพร์ตีสูตรมันเยอะจังเลย <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็น Top Hat Hair นั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นน้องกระต่าย Illusion น่ารักน่ารักแป๊บนะแป๊บนะมันถึงยังอะเดี๋ยวนะมันถึงยังแป๊บนึงนึง อีกสามใบอีกสามใบอีกสามสี่ใบโอเค แล้วก็นี่เป็นน้องเซเรเน่โอ้โห ไม่เห็นน้องเซเรเน่นานมากเลยอ่ะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ โอเค แล้วก็นี้เป็น Access Code Talker นั่นเองนะ แป๊บนึงนะ ใช่ยัง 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 เฮ้ยมันมีอีกหนึ่งใบขั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค คือมันมีsecret มาให้ใช่ไหมโอเค อ๋อ มันจะมี secret มาให้ก่อนเหรอพี่ผมเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราได้prismatic แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ secret <laughs> อ๋อ คือหรืออย่าบอกแต่ว่าทุกคนได้ prismatic กันหมด แต่ดิฉันเข้าใจไปเองว่า prismatic คือแถมแค่บางกล่อง <laughs> โอเค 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 เราได้ secret เป็นน้องอาอุสนั่นเองนะคะ คือ <laughs> ตะกี้นึกว่ามันแบบเป็นใบอื่นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ secret โอเค แอบมีตกใจนิดนึง แต่ใบถัดมาเนี่ย prismatic ชัวร์ๆแต่จะเป็นใบอะไรนะต้องลุ้นเอา ถามจริงนะ prismatic มันออกทุกกล่องหรอ มันไม่ได้ออกแค่บางกล่องหรอ พี่เข้าใจว่าทำไมมันออกแค่บางกล่องอะ <laughs> โอเคค่ะนี่น้องอาอุสนี่เป็น art ใหม่ด้วย นี่นี่นี่มันนึงมันนึงนี่นี่นี่มันคือ art เดียวกันนี้เลย น่ารักอะ ถึงอาอุสจะไม่ใช่waifu ที่พยมเลือกเป็นเบอร์หนึ่งของ Charmer นะ แต่พยมก็ชอบอยู่ดีนะ เป็นสาวผมสั้นใส่แว่นด้วย โอ้โห น่ารักน่ารัก โอเค เอาล่ะ ไม่รู้จะเปิดได้อะไร แต่ว่าเรามาลุ้นกันดีกว่า เอาละนะ วัน เดือน ปี เฮ้ย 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 มันเป็นเวอร์ชันใหม่ๆมันเป็นเวอร์ชันใหม่ๆ ดีใจอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดีใจที่เปิดได้อ่ะ โอ้ย น่ารัก โอ้ย การ์ดสวยมาก ดูทุกคน ดูทุกคน ดูความละเอียดของเม็ดฟอยล์น่ารักอ่ะ คือต่อให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ คือสุดท้ายแล้ว prismatic ต่อให้มันแถมมาทุกกล่องก็จริงนะ แต่ว่า prismatic ในใบที่เราอยากได้จริงๆมันไม่ได้เป็นไปได้ทุกกล่องนะ ใบนี้ก็เป็นหนึ่งในใบที่พี่ยมอยากได้นะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดฟิวชั่นใบใหม่ของน้องๆเขานั่นเองนะ น่ารักมากเลยอะ ดูทุกคนดู ดูความส่องแสง นี่ ดูน้องฮีตานี่หน้าเขาเอาเรื่องมากเลยนะ นี่แบบอาอุสแบบเว้ย <laughs> มาจับมือน้องเขาแล้วน้องเขาแบบโอ้โหหน้าดุมากเลยนะคะ แล้วก็นี่โอ้โหน้องวินน้องเอเรียโอ้โหกอดคอกันวิเป็นแบบสาวๆแบบน่ารักกันมากเลยอ่ะวิน่ารักอ่ะ เนี่ยเราเปิดได้ prismatic น้องๆค่ะแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่อ่านเอฟเฟกต์น้องเขาเนาะก็คือเอฟเฟกต์ของน้องเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามี4คนใช่ป่ะแล้วก็ต้องมี4เอฟเฟกต์ซึ่ง4เอฟเฟกต์เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเอาเอฟเฟกต์ไหนหมายถึงว่าเราจะเลือกใช้เอฟเฟกต์ไหนเนาะคือเราสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้การ์ดใบนี้800ได้หรือว่าเราจะสามารถหาเวทกับดัก Charmer จากใน deck เนี่ยมาขึ้นมือได้หรือว่าจะเด้งการ์ดจากบนสนามเนี่ยขึ้นมือได้1ใบหรือจะ special มอนจอมเวทจากในสุสานขึ้นมาที่สนามได้1ใบเนาะคือเอฟเฟกต์เก่งมากเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนี่โอ้โหสมแล้วที่เป็นการรวมกันของสี่สาวนะคะน่ารักมากเลยอ่ะดีใจอ่ะขอบคุณร้าน Modern Card นะคะสำหรับกล่องนี้ <laughs> ดีใจไม่คิดว่าตัวเองจะได้ตอนเปิดมาแกะซองมาแบบตกใจเลยว่าตัวเองได้ด้วยเหรอ คือต่อให้มันแบบว่าได้เขาเรียกว่าได้ทุกกล่องก็เหอะแต่ว่าได้ใบนี้มาก็ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย โอเคงั้นเรามาดูต่อที่ใบนี้กันเลยนะคะอันนี้เป็นเวทใบใหม่ของเขานะคะเป็นเวทที่ดีค่ะ <laughs> เวทที่ดีมากๆค่ะก็ใบนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดที่เอาไว้หาการ์ดสาวๆ Charmer ที่มีธาตุแตกต่างกัน4ใบได้เลยแล้วก็แถมยังใช้ใบนี้เป็นการ์ดฟิวชั่นได้ด้วยนะคะ fusion monster อะไรก็ได้ซึ่งจริงๆก็คือเอาฟิวชั่นใบนี้ได้แหละประมาณนั้นเก่งเลยแต่ก็ที่สำคัญเลยนะคือการ์ดใบนี้ติดชื่อ spellbook ค่ะเพราะว่าเขาติดชื่อตรงนี้นี่ชื่อว่ามาโดโชนะก็คือเป็นชื่อ spellbook ในชื่อภาษาญี่ปุ่นเนาะอ่ะแปลว่าใบนี้เนี่ยสามารถใช้การ์ด spellbook ตะเกีย search มาได้เหมือนกัน <laughs> ก็โอเคค่ะนี่เอาไปเล่นกับ Charmer ได้เลย นี่ไง นี่ไง art ใหม่ของน้องๆน่ารักมากๆเลยนี่ เป็นเขาเรียกว่าสี่สาวเนี่ยก็จะเป็นสี่สาวต้นแบบเนาะอะตะกี้พยายามปรับกล้องนิดนึงอะโอเค อ๋อแป๊บนึงนะคือถ้าสมมติว่าตะเกียเราได้นี่อะเราได้อาอุสเป็น secret เนาะแปลว่านี้ที่เหลือเราก็จะได้เป็นซูเปอร์นั่นเองนี่อาอุส secret มาดูกันใกล้ๆนิดนึงนี่อาอุส secret แล้วก็นี่น้องเอเรียโอ้โหน่ารัก อ่ะต่อมานี่น้องฮีตาโอ้โหน่ารักน่ารัก แล้วก็นี่น้องวินอุ้ยน่ารัก ตายแล้วพี่คือมันน่ารักมากี่รอบแล้วอ่ะน่ารักค่ะน่ารักนี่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 เรียงเรียงเลยเรียงเลย โอ้โหน่ารักจัดแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นสี่สาวในเวอร์ชันการ์ดที่ติดชื่อคำว่าเฮียวอิโซโชคุนั่นเองเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงดีเป็นร่างน้องๆที่โดนพลัง อสุรกายทั้ง4ตัวไม่ใช่ สัตว์ประจำกายทั้ง4ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาสิงสู่นั่นเองนี่น้องเอริก็จะมีพลังโอราโอราเนาะอันนี้ฮีตาก็จะมีพลังจิ้งจอกอันนี้นี่มีปีกน้องวินมีปีกนะคนไทยบินได้แล้วก็อาอุสนีก็จะเป็นนี่อยู่บนคาถาเท่ดีค่ะทั้ง4ใบเลยเท่มากเท่มาก โอเค แล้วก็นี้เป็นสีสารลมพลังเนาะ เป็นเวทความเร็วด้วยเท่ดีค่ะ แล้วก็นี้เป็นเวท field ของน้องๆกันเอง น่ารักดี แล้วก็อันนี้เขาเรียกไงนะ น่าจะสุดท้ายแล้วป่ะ เออใช่ เป็นสุดท้ายจริงด้วย โอเค สุดท้ายเราก็จะปิดกันด้วยลิงก์ของสี่สาวนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมากเลย ซึ่งเอฟเฟกต์ของทั้งสี่สาวเนี่ยเขาจะไปเล่นกับมอนที่มีธาตุเดียวกับตัวเองที่อยู่บนสนามอีกฝั่งนะถ้าแบบว่าเขาเรียกไงดี เหมือนเอฟเฟกต์ของน้องๆ Charmer ที่เป็นตัว original เองอะเขาก็จะมีการโดมอนที่มีธาตุเดียวกับตัวเองเนาะ อันนี้ลิงก์ก็คล้ายๆกันก็คือเอาง่ายๆเขาก็จะเล่นกับมอนของฝั่งตรงข้ามที่มีธาตุเดียวกับตัวเองประมาณนั้นเนาะ นี่น่ารักที่สุดเลย น่ารักมาก โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่พโยมเปิดได้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับการเปิดกล่องของพโยมนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้ากล่อง The Chronicles Deck Seireitsu no Tsukaite หรือว่ากล่องการ์ดอื่นๆที่พโยมมีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อเจ้ากล่องนี้ได้ผ่านร้าน Modern Card เลยค่ะ ท่านเพื่อนเหงาอยากหาคน duel อยากหาเพื่อนคุยเรื่องการ์ด เพื่อนๆก็สามารถมาหากันได้ที่ร้าน Modern Card เลยค่ะ ซึ่งร้าน Modern Card นะคะ ก็จะตั้งที่สะพานเหล็กตึกออยวันชั้น 4 นั่นเองค่ะ หรือว่าท่านเพื่อนเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปที่ร้านนะคะ ทางร้านเองก็มีบริการส่งสินค้าทางไปรษณีย์เช่นกันค่ะ โดยพยมนะคะ ก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อร้านไว้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่พยมก็ต้องขอบคุณร้าน Modern Card และก็บริษัทคิดแอนคิดมากๆเลยนะคะสำหรับความไว้วางใจในการส่งเจ้ากล่อง The Chronicles Deck เซริจุสึโนสึไคเทมาให้พยมรีวิวถึงที่บ้านเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ยังไงพยมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ และเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวไปมากกว่านี้นะคะ พยมก็ต้องขออนุญาตตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ปิดกันด้วยนี่ค่ะ นี่ ไม่ได้ไม่ได้นี่ Prismatic นะคะ นี่ดูด้วยนะคะ นี่นี่นี่ของใหม่นะคะ นี่ <laughs> นั่นเลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนมีความสุขในการ duel นะคะ